คนก็ทักว่าเด็กลงอ่ะสวยขึ้นนานเต็มสิบให้สิบเลยค่ะ
นี่
คุณหมอที่นี่เก่งมาก
ทารา นี่เลยใกล้ครบหนึ่งเดือนแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช้ชีวิตเหมือนเดิมแล้วจ้าตอนนี้
ทุกอย่างปกติ
ทุกอย่างปกติแล้วก็สวยแล้วค่ะ
แล้วก็สวยแล้ว
คือทุกคนก็ทักว่าเด็กลงอ่ะสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไล่เรียงกันนิดนึงว่าเคสนี้ทำอะไรไปบ้าง
เป็นจุดๆไปเลยนะคะอันดับหนึ่งค่ะ
ส่วนบน
ส่วนบนมาเลยก็คือ
ยกคิ้ว Endotine
ยกคิ้ว Endotine สอง
อ่าทำใต้ตาตัดถุงไขมันใต้ตาล่าง
สามค่ะ
อ่าแล้วก็ดึงใบหน้า full face สามจุด
สามจุดไปเลยนะคะ
และยังไม่พอดึงคอด้วย
ดึงคออีกด้วยคุณแม่โชว์คอสวยมาก
ฝากบอกเพื่อนๆนะมาดึงเลยนะจะได้สวยเหมือนกับด้วยกันเนี่ยเพื่อนๆนี่วันนี้ก็พาเพื่อนมานะเพื่อนอยากทำอยากสวยเหมือนกัน
พาเพื่อนมาด้วยนะคะเพราะว่าเพื่อนเห็นผลงานแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะลดอายุบ้าง
แผลหลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ย
เป็นยังไง
บ้าง
คือดูแบบตาเปล่าไกลๆแบบนี้สังเกตไม่สังเกตไม่ได้เลยนะเพราะว่าคุณหมอเจนะคะเก็บแผลให้คนไข้แบบเนียนกริบมากๆเลย
ก็ เรียบดีค่ะเนี่ยแบบไม่มี มองไม่เห็นนะ
ถ้ามาดูใกล้ๆก็ยังจะเห็นว่ามีแบบนิดนึง
นิดหน่อย
ยังไม่ครบหนึ่งเดือนเลยนะคะเนี่ยแผลก็จะค่อยๆสมานนะคะตัวดีขึ้นหลังจากนั้นก็คือจะเนียนจนแทบมองไม่เห็น
เลย